ดันหน่อยเดียวพอแล้วมั้ง ดันนิดเดียว
เอาใช่ไหม
ดันไม่
โอเคดันออกไปเลย
นี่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  ดันเบาๆเคาะเบาๆ
ดันออกแล้วอย่าดึงเข้านะเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวมันคืน คืนไหม
นิดนึง
แม่งแกล้งไก่จ้างสองหน้ามันอยู่นั่นแหละ
เอาคนรอก็อย่างนี้แหละ
ไม่ส่อง ส่องไฟให้เขาหน่อยมันจะได้แบบ
ไม่ได้
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ส่องสว่าง นี่มันมันพระเอกหน้าซ่องผมเลยนั่นน่ะขาดคนนี้ไปไม่ได้นะ เป็นพรีเซนเตอร์หน้ากล้องเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
ขาด ขาดกูไม่ไปกูรวยแน่ใช่ไหม
เออเป็นพรีเซนเตอร์หน้าซ่องผมเรียบร้อยแล้ว
เม็ดด้วย
ปักโทใช่ไหมเนี่ย ตัวใคร
บอกมีอะไรบอกตอนนี้ปล่อยมือไปเลย
ปล่อยมาห้ากิโล
ร้อยเมตร ห้ากิโลร้อยเมตรพอแล้วตาย มีอะไรไหมตายนี่ เออ แม่โหเสาไฟฟ้านี่ ไม่ได้โบกรถเขาหรอกเสาไฟฟ้ามันไม่ใช่ของใครด้วย
ฝั่งนี้มันลบเยอะจังวะ
เฮียเขาบอกแล้วไง เฮียว่าจะดึงฝั่งนี้ขึ้นให้มันดึงไม่ได้แล้วไง
ไม่ได้เลยเฮียสุดแล้ว
อยู่ที่บูทปีกนกเขาเปล่าบูทปีกนกมันตุ่มมันมันเบี้ยวเปล่ามันมัน
บูทบูทตัวล่างอะนะ
บูทตัวล่างบางทีมันใช้ใช้ไปแล้วมันแอน แอนรถอ่ะ ตัวในน่ะ
ต้อง ต้องแนะนำเขา
แอนหรือเปล่า มันก็มีส่วนนะ
เนี่ยเนี่ยตัวนี้รวมนี่นี่
บางทีบูทมันแอนไง มันแตกในอ่ะ
แต่ในก็ท้องไอ้เฮีย
พอ พอมันแตกในแล้วมันแอนเข้าไปแล้วน่ะ
เขาก็ทำมาแล้วนี่หว่า
ได้
มาเหรอ
ทำบูทมาแล้ว มันได้แค่นี้
ทำมา
อืม
โตนะ
เอาเลย
เลอะเลอะ
ตัดตัดคอหมาอย่างเดียว นี่ไงตัดคอหมา
ถูกไหมลงไปดูขนาดคอ
ซื้อเอาดิ บอกเอามาก็
ได้หรอกใส่ได้ พออาจารย์มาบอกว่าเขาพูดสามที บอกใหญ่ขึ้นไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกใหญ่ขึ้นใส่ได้ ต้องมียี่สิบแปด มันเล็กลงไงมันใส่ไม่ได้ ตัน โอ้ยพี่ไม่ได้มิชลินไม่ติดยางมานี่หว่าขึ้นในนั่นแหละนั่นน่ะโอ้โห กินคู่เลย ต้องแสดงว่ากินในนั้นแหละต้องกินกิ่งนกอ่ะมันไม่ถูกตา ตรงนี้ไม่ผ่านผ่านไปเลย ใช่ผ่านแล้วมันตรงเลย ตรงกิ่งนกแป๊ะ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  เราก็ตั้งเข้าใจตั้งชื่อเลยเนาะ กิ่ง
แปะเลยแปะเลย
การการอะไร
ครับ มันมันมันมีชื่อของมันอยู่อะไรผมหลักจำไม่ได้แล้วอะไรนะ
ตา
เขาเรียกว่า arm ทุกอย่าง under arm bushing เหรอ
จริงไม่ใช่หรอกจริง
arm
มัน
arm bushing arm bush
อามุดอะ
arm bushing แต่เนี่ยมันคือ arm
สิ่งมุดอาม
อืม แล้วแล้วเขาเรียกว่า อะไรวะผมว่าอะไร bird เหรอ under bird
สวยสวย
ล่าง
โอเค ยกโป้อาจารย์เออ